สาลิกาดงสนใจคว้ากองกลางแมนยู mctominay สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสนใจที่จะเซ็นสัญญากับสกอตต์ แม็คโทมิเน่กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดย mctominay เริ่มต้นฤดูกาลนี้เป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งกองกลางของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูแต่ถูกแทนที่ด้วยคาเซมิโร่หลังจากย้ายมาจากเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา จากรายงาน สาลิกาดงมีความสนใจแข้งวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ ซึ่งยังเหลือสัญญาปัจจุบันกับแมนยูอีก สอง ปีครึ่ง พร้อมออปชั่นขยายสัญญา สิบสอง เดือน โดยดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์ลงเล่นไปทั้งหมด สิบเก้า นัดในทุกรายการฤดูกาลนี้ แต่ทั้งนี้เชื่อว่า mctominay จะยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเทนฮากที่ยังต้องการเก็บนักเตะรายนี้ไว้ใช้งานต่อไป สำหรับนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังต่อสู้กันเพื่อแย่งตำแหน่งท็อปโฟร์ในฤดูกาลนี้ และอาจส่งผลต่อการตัดสินใจปฏิเสธความสนใจใดๆ โดยทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากันที่ สามสิบห้า แต้ม ซึ่งนิวคาสเซิลอยู่อันดับ สาม แมนยูรั้งอันดับ สี่ จากผลต่างประตูได้เสีย แต่แข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัด